นี้บทที่ 4 นะครับ บทแรกเลยของบทที่ 4 เนี่ยเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการวัดนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับระบบการวัดที่เป็นมาตรฐานนะครับ หรือระบบ SI นะครับ ก็จะมี หน่วย SI หน่วยวัดนะครับ วิธีการวัดและการอ่านค่านะครับ แล้วก็การจดบันทึกนะครับ คือเกริ่นนำนิดนึงก่อนนะครับ ก็คือว่าเหมือน เวลาที่เราสื่อสารกับผู้อื่นนะครับ เมื่อเราพบเห็นปริมาณหรือขนาดของสิ่งของบางอย่างเนี่ย เราจะ บอก ผู้อื่นยังไงว่าให้เข้าใจตรงกันได้อย่างไรว่าขนาดของมันเนี่ย มีประมาณเท่าไหร่นะครับ คือในยุคแรกๆเนี่ย ยุคหินฟลินสโตนเนี่ยนะ คือเราจะบอกว่าก้อนดินก้อนนี้ใหญ่เท่าช้างเลยไหม นะครับ ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงทำไม้ทำมือบอกว่าใหญ่เท่าช้างเนี่ย ซึ่งช้างแต่ละตัวเนี่ย <laughs> คือมันก็ใหญ่ไม่เท่ากันถูกไหม ลูกช้างหรือพ่อช้างอะนะครับ ช้างแอฟริกันกับช้างเอเชียเนี่ยขนาดก็ไม่เหมือนกันอีก ช้างตัวผู้ตัวเมีย <laughs> ขนาดก็ไม่เหมือนกันอีกเพราะฉะนั้นสื่อสารให้ตรงกันก็เลยลำบากนะครับพอต่อมาเนี่ย พัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ละท้องที่แต่ละประเทศเนี่ยก็มีหน่วยวัดเป็นของตัวเองนะครับ ที่ใช้ในการสื่อสารให้ตรงกันนะครับ อย่างเช่น ไทยเราเนี่ยก็จะวัดเป็นคืบเป็นศอกเป็นวานะฮะอังกฤษก็จะใช้ระบบ ที่บอกว่าเป็นฟุตเป็นนิ้วนะครับ ซึ่งก็ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้พอโลกมันเปิดเนี่ย การสื่อสารระหว่างประเทศเนี่ยก็งงๆกันตกลง 1 ฟุต 1 วา 1 นิ้วนี่มันยังไงงงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ ก็จะมีองค์กรระหว่าง ประเทศนะครับว่าด้วยมาตรฐานนะครับ หรือ International Organization for Standardization นะครับ หรือ ISO นะครับ ก็ได้กำหนดระบบหน่วยสากลนะครับ ที่ใช้ ในการวัดในทุกๆประเทศออกมาให้เข้าใจตรงกันนะครับ หรือเรียกระบบนี้ว่าระบบ SI นะครับ หรือ International System of Unit นะครับ อันนี้ว่าเราสื่อสารเนี่ย ก็จะง่ายละอันนี้ก็จะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ซึ่งระบบ SI นะครับ หน่วย SI เนี่ยเราจะเรียน มีหน่วยฐานนะครับ แล้วก็หน่วย อนุพันธ์นะครับ แล้วเราก็จะ เรียนรู้เกี่ยวกับการวัด และก็ การอ่านค่านะครับ ซึ่งจะมี ตัวเลขที่เราจะต้องเรียนนะครับ ที่ได้จากการวัดเนี่ยคือเลขนัยสำคัญ รวมทั้งการบวกลบคูณหารเลขนัยสำคัญด้วยนะครับ แล้วเราก็จะเรียนรู้ความไม่แน่นอนที่เกิดจากการวัด รวมทั้งการบวกลบคูณหารด้วยนะครับ ในบทนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีเรียนรู้เกี่ยวกับการจดบันทึกในแบบ scientific notation นะครับ แล้วก็การจดโดยใช้คำอุปสรรคนะครับ เพื่อให้ง่ายในการสื่อสารมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค Let's go นะครับ คือปัญหาหลักๆของการวัดเนี่ย คือมันอย่างที่อธิบายตอนต้นน่ะมันเกิดจากมุมมองที่แตกต่างกันของแต่ละคนนะครับอ่ะ อย่างเช่นเราจะมองนี่เรานะครับ เสื้อฟ้านี่เราครับมองเพื่อนเราเสื้อแดงเนี่ย แบบว่าเอ้ยคนนี้สูงจังนะฮะแต่ว่าสมมุติมีนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เป็นคนยุโรปมาเนี่ยมาอยู่โรงเรียนเราเนี่ยก็มองเพื่อนเราเนี่ย ก็เตี้ยเนี่ยว่าไซส์ยุโรปก็สูงกว่าเราถูกไหมฮะ ก็เตี้ยจังนะฮะตกลงไอ้เพื่อนเราคนนี้เนี่ยตกลงมันสูงมันเตี้ยเนี่ยคือจะพูดอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับมุมมอง นะครับการเปรียบเทียบกันของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นในการสื่อสารเรื่องขนาดปริมาณให้คนอื่นเข้าใจตรงๆกันเนี่ยก็ต้องมีหน่วยวัดที่เป็นสื่อกลางเข้าใจตรงกันนะครับซึ่งเราก็เรียกระบบนี้ว่าระบบ SI นะครับ อ่ะ ทีนี้หน่วยวัดนะครับ หน่วยวัดนะครับที่เกิด ปริมาณหรือหน่วยวัดที่เกิดจากเครื่องมือนำไปวัดกับข้อมูลดิบโดยตรงนะครับอย่างเงี้ย วัดออกมาเป็นตัวเลข ที่ชัดเจนนะครับ อ่านเข้าใจกันตรงกันทุกคนเนี่ย เราเรียกไอ้หน่วยวัดเนี่ยครับ ที่เกิดจากการนำเครื่องมือไปวัดกับข้อมูลดิบโดยตรงเนี่ยเราเรียกหน่วยว่าหน่วยฐานนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือหน่วยฐานนะครับ นี้หน่วยฐานมีอะไรบ้างหน่วยฐานก็จะมีความยาวนะครับเป็นเมตร มวลนะครับเป็นกิโลกรัมเวลาเป็นวินาทีกระแสไฟฟ้าเป็นแอมแปร์นะครับ อุณหภูมิเคลวินความส่องสว่างเป็นเคลล่าปริมาณสารเป็นโมลนะครับพวกนี้คือหน่วยฐานนะครับ หน่วยฐานที่ควรจะต้องเรียนรู้และจำให้ได้ก็มี7อันนะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปความยาวมวลเวลากระแสไฟฟ้าอุณหภูมิปริมาณสาร ความเข้มข้นของการส่องสว่างพวกนี้จะได้เรียนแต่ว่า4ตัวแรกเนี่ย ควรต้องรู้ก่อนนะครับเพราะใช้หลักๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้หน่วยฐานเนี่ยครับ นำค่าที่ได้จากการวัดหน่วยฐานนี่ครับ มา คูณหรือหารเท่านั้นนะอันนี้ต้องมาร์กไว้นะครับ ไม่ใช่บวกและลบนะเอาเฉพาะคูณกับหารนะครับไม่ว่าจะเป็นการคูณตัวมันเองนะครับอย่างเช่นความยาวทั้งสองด้านนะครับ กว้างยาวเอามาคูณกันก็จะเกิดเป็น area หรือว่าเป็นเมตรกำลังสองหรือว่าเป็น อะไรตารางเมตรขึ้นมาเห็นไหมแล้วตารางเมตรเนี่ยมันไม่ได้เกิดจาก การวัดโดยตรงโดยเครื่องมือโดยตรงถูกไหมแต่มันเกิดจาก หน่วยฐานที่วัดความยาวกับความกว้างมาแล้วนะครับเอามาคูณกันนะครับก็จะเกิดเป็นตัวนี้ volume เหมือนกันนะครับ volume เนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากการนำเครื่องมือไปวัดโดยตรงนะครับ แต่มันเกิดจากการนำ ค่าปริมาตรนะครับกว้างคูณยาวคูณสูงก็เป็น volume ออกมาหรือเป็นปริมาตรออกมา เมตรกำลังสาม อัตราเร็วนะครับ เกิดจากระยะทางหารด้วยเวลานะครับก็จะเกิดอัตราเร็วพวกนี้ ไอ้หน่วยเนี่ยที่เกิดจากการนำ หน่วยฐานเนี่ยมา คูณหารกันนะครับไม่เอาบวกลบนะเอาคูณหารนะครับ เขาเรียกว่าหน่วยอนุพันธ์นะครับ หน่วยอนุพันธ์ยกตัวอย่างให้ดูนะครับหน่วยอนุพันธ์อย่างเช่น ที่ดินแปลงหนึ่งกว้าง8เมตรยาว10เมตรนะครับพื้นที่ของที่ดินแปลงนี้คือเท่าไหร่นะครับไอ้8เมตรเนี่ยมันเป็นหน่วยฐาน นะครับเป็นหน่วยของความยาวที่เราไปวัดนะครับ ด้านกว้าง ด้านยาวนะครับเป็นหน่วยฐานทั้งสอง นะครับแล้วเมื่อนำหน่วยฐานทั้งสองเนี่ย มาคูณกันก็จะออกมาเป็นหน่วยอนุพันธ์นะครับเป็นเมตรกำลังสองหรือตารางเมตรนั่นเองนะครับ นี้ซูเปอร์แมนวิ่งได้ระยะทาง100เมตรนะครับภายใน5วินาทีวิ่งได้อัตราเร็วเท่าไหร่ นะครับ100เมตรเป็นหน่วยฐานเกิดจากการวัดระยะทางที่ซูเปอร์แมนวิ่งได้5วินาทีนี่คือเวลาที่เราจับได้ ว่าซูเปอร์แมนใช้เวลาไปนะครับโดยใช้นาฬิกาวัด มา5วินาทีนะครับ อัตราเร็วนะครับก็นำ ระยะทางหน่วยระยะทางของซูเปอร์แมนที่วิ่งได้และหน่วยเวลาที่ ซูเปอร์แมนใช้ไปนะครับมาหารกันก็จะออกมาเป็นหน่วยอัตราเร็วเป็นเมตรต่อวินาทีเห็นไหม นะครับนี่ก็เป็นหน่วยอนุพันธ์ครับอ่ะนี่เราดู2ข้อมูลหน่วยฐาน คูณหน่วยฐานหน่วยอนุพันธ์หน่วยฐานหารหน่วยฐานเป็นหน่วยอนุพันธ์นี่อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ มวล10 กิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง2เมตรต่อวินาทีมวลนี้มีขนาดเท่าไหร่นะครับตัวนี้จะพิเศษนิดนึงก็จะเป็นหน่วยฐานนะครับ คูณด้วยหน่วยอนุพันธ์แน่นอนย่อมออกมาเป็นหน่วยอนุพันธ์นะครับ มวลก้อน10กิโลคูณด้วย หน่วย ความเร่งนะครับเมตรต่อวินาทีสองก็จะออกมาเป็น20นิวตันนะครับก็ ออกมาเป็นอีกหน่วยหนึ่งคือหน่วยของ แรงนั่นเองนะครับ